นิยายวายเรื่อง ความปรารถนาของปีศาจ บทที่หก กลับมาเพื่อแก้แค้น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปนิยายวายเสียง จากช่องนิยายวายฟังฟินฟินกันด้วยนะครับ ในขณะนี้ ผมเริ่มเห็นด้านมืดของสิงหราช เขามีวิธีการที่แปลกประหลาดในการจัดการกับศัตรู ผมรู้สึกสับสน แต่ก็แค่เล็กน้อย ในขณะเดียวกัน ผมเริ่มรับรู้ถึงพลังที่เขามอบให้กับผมคุณเอาของพวกนี้มาได้ยังไง เจ้าไม่ต้องกลัว เขายิ้มไปด้วยในขณะที่พูด รอยยิ้มนี้ที่ทำให้ผมรู้สึกเหมือน อยู่ในอ้อมกอดของความมืด ข้าจะปกป้องเจ้าเอง แต่คำว่าปกป้องของเขาอาจหมายถึงการทำลายล้างคนที่ทำร้ายผมอย่างไร้ความปราณี ผมเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า สิงหราชคือผู้ช่วย หรือผู้ทำลายล้างกันแน่ ความสับสนเริ่มก่อตัวขึ้นในใจ ในที่สุดผมต้องตัดสินใจว่าจะเดินต่อไปในเส้นทางนี้หรือไม่ความต้องการแก้แค้นเริ่มกลายเป็นความหลงไหลที่ทำให้ผมลืมตัว ผมรู้ว่าตัวเองกำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่อันตราย แต่ความมืดในใจของผมกลับดึงดูดให้ตัวเองเข้าใกล้ ปีศาจตนนี้มากขึ้นเรื่อยๆ คุณคือเทพบุตร หรือเป็นปีศาจร้ายกันแน่ ผมถามเขาในขณะที่เรานั่งอยู่ในความมืด เสียงฝนยังคง ตกกระทบกระจกอย่างต่อเนื่อง ข้าคือสิ่งที่เจ้าต้องการให้เป็น ทุกอย่าง สิงหราชตอบออกมาด้วยเสียงที่เย้ายวนใจ ราวกับว่าเขาสามารถเปลี่ยนแปลงตัวตนได้ตามใจที่ผมปรารถนา และถ้าเจ้าต้องการให้ข้าเป็นเทพบุตร ข้าก็จะเป็นเช่นนั้น หรือถ้าเจ้าต้องการให้ข้าเป็นปีศาจ ข้าก็ยินดี คำตอบของเขาทำให้รู้สึกขนลุกซู่ขึ้นมาทันที แต่ในใจลึกๆ ผมรู้ว่าผมได้เลือกเส้นทางที่อันตรายที่สุดแล้ว และก็ไม่สามารถย้อนกลับได้อีกแล้วเช่นกัน ความมืดที่เขานำเสนอชักนำให้ผมได้เดินก้าวเข้าไป เป็นโลกที่ไม่อาจคาดเดาได้ การตัดสินใจในค่ำคืนนี้อาจเปลี่ยนแปลงชีวิตของผมไปตลอดกาลก็เป็นได้ มหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่ง เช้าวันนี้เป็นเช้าของวันที่ผมตัดสินใจกลับมาเรียนอีกครั้ง เป็นเช้าที่เต็มไปด้วยบรรยากาศที่สดชื่นแจ่มใส และแสนเย็นสบาย แต่ภายในใจของผมนั้นมันกลับเต็มไปด้วยความกังวลที่แสนจะหนักหน่วง ราวกับมีเมฆดำลอยวนอยู่เหนือศีรษะ สิงหราชแนะนำให้ผมนำของที่เขาฉกชิง วงเล็บ เขาไม่ยอมให้ผมใช้คำว่าขโมย เพราะมันเป็นการดูถูกราชาปีศาจอย่างเขา ของที่เขาฉกชิงมาจากเพื่อน หมายถึงอดีตเพื่อนของผมติดตัวมาด้วย เพื่อเป็นการข่มขู่หรืออะไรก็ตามที่เขาคิดว่ามันจะช่วยให้ผมได้แก้แค้น เอาไปเถอะ มันจะทำให้พวกเขาได้รู้ว่าพวกเขาไม่ควรประมาทต่อคนอย่างเจ้า เชื่อข้าเถอะนะ สิงหราชพูดออกมาด้วยน้ำเสียงมั่นใจ ในขณะที่เขายื่นของชิ้นเล็กๆให้กับผม สร้อยข้อมือ ที่เคยเป็นของเพื่อนสนิทของผม มันมีความหมายสำหรับอีกฝ่ายมาก เพื่อนคนนี้ เขาชื่อซัน แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นศัตรูที่ผมเกลียดขี้หน้าที่สุด และของชิ้นนี้มันก็กลับมาเป็นเครื่องมือในการแก้แค้นที่มีน้ำหนักมากกว่าที่ผมคิด ผมมองสร้อยข้อมือที่อยู่ในมือของตัวเอง รู้สึกถึงน้ำหนักของความทรงจำที่มันนำพามาด้วย มันเป็นสัญลักษณ์ของมิตรภาพที่เคยมี แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นเครื่องมือในการทำลายความสัมพันธ์นั้น ความรู้สึกผิดเริ่มเข้ามาในใจ ราวกับมีเสียงกระซิบที่บอกให้ผมหยุด คิดถึงแต่เรื่องแก้แค้นเสียที บ้าจริง นี่คุณ ทำไมเราต้องทำแบบนี้ ไม่ใช่เรา แต่เป็นเจ้า เพราะพวกเขาไม่เคยให้เกียรติเจ้า และพวกเขาไม่เคยคิดว่าเจ้าจะกลับมาเลยด้วยซ้ำ พวกเขาอาจคิดว่าเจ้าตายไปแล้ว และคนที่ช่วยชีวิตของเจ้าเอาไว้ ก็คือข้าคนนี้ไง เราต้องทำให้พวกเขารู้ว่าเจ้าไม่ใช่คนที่พวกเขาสามารถจะมาดูถูกได้ สิงหราชตอบมาด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความโกรธ แต่คำพูดมากมายกลับแฝงไปด้วยน้ำเสียงหัวเราะเยาะหยัน ผมพยักหน้าอย่างไม่แน่ใจ แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เอาวะ กลับไปเผชิญหน้ากับพวกคนที่มันทำร้ายผมจนเจ็บปางตายอีกครั้ง ในที่สุดก็ตัดสินใจเก็บสร้อยข้อมือใส่เอาไว้ในกระเป๋า ก่อนจะออกเดินทางออกจากคอนโด แล้วตรงไปยังรถหรูของตัวเองความรู้สึกตื่นเต้นและตื่นกลัวผสมปนเปกันอยู่ในใจของผม ผมกวาดสายตามอง ไปเห็นกลุ่มเพื่อนเก่าที่เคยเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของผม ในขณะที่พวกมันกำลังยิ้มและหัวเราะกันอย่างมีความสุข วงเล็บ โดยปราศจากผมอยู่ในนั้น จนกระทั่งเมื่อสายตาของพวกเขามองมาหยุดที่ผม สีหน้าและแววตา ก็เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว มึง กลับมาแล้วเหรอ หนึ่งในนั้นถามผมด้วยน้ำเสียงเยาะเย้ย ราวกับเสียงนั้นเป็นดาบปลายแหลมที่ทิ่มแทงทะลุเข้ามา ทำลายความมั่นใจของผมลงไปโดยฉับพลัน เมื่อกี้ก็ยังมีสีหน้ามั่นใจอยู่เลยให้ตายสิ พับผ่าเอ้ย อีกฝ่ายเอ่ยถามผมราวกับว่าไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นมาก่อน ทั้งๆที่พวกมัน ในที่สุดความโกรธเริ่มประทุขึ้นในใจของผมอีกครั้ง แต่ทว่าก็ต้องพยายามควบคุมตัวเองเอาไว้ให้ได้ ผมส่งยิ้มให้กับพวกมัน ในขณะที่ในใจ กลับคิดถึงสร้อยข้อมือที่อยู่ในกระเป๋าขึ้นมาทันควัน เพราะมันเป็นเครื่องมือที่ผมจะใช้ในการแก้แค้น ใช่ กูกลับมาแล้ว ผมตอบออกไปด้วยน้ำเสียงเรียบนิ่ง แต่ความรู้สึกภายใน กลับร้อนรุ่มดั่งไฟที่กำลังลุกโชนขึ้นมา ในหัวก็นึกถึงแต่ภาพที่ถูกพวกมันทำร้ายอย่างป่าเถื่อน พวกมันคงคิดว่าผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนจ้างให้เด็กวัยรุ่น ไอ้พวกรุ่นน้องลากตัวผมขึ้นไปบนตึกร้างนั่น เฮ้ ดูสิว่าใครมานะ <laughs> ไงหวัดดีเรน แล้วเสียงอีกหนึ่งเสียงสองเสียงของคนในกลุ่มก็ดังเสริมขึ้นมาอีก เสียงนั้น ทำให้ผมรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน ในขณะที่พวกมันกำลังยิ้มเยาะเย้ยให้กับผม แม้ว่าผมจะพยายามตั้งสติ แต่ความกลัว ในขณะนี้ความกลัวทำให้ขาของผมมันเริ่มอ่อนแรง ราวกับว่าเรี่ยวแรงทั้งหมดในร่างกายถูกพวกมันดูดออกไปทั้งหมด ไปต่างประเทศกับครอบครัวมาเหรอวะ ไม่เห็นมาเรียนตั้งหลายวันน่ะ นั่นนะเซ แล้วอยู่ไหนเหรอ ของฝากเนี่ย ไปเที่ยวต่างประเทศทั้งทีก็ต้องมีของฝาก มีของอะไรมาฝากเจนด้วยหรือเปล่า เรน ไม่มีของฝากไม่ได้นะ นั่นนะสิต้องมีของพวกกูด้วย ไม่ได้ซื้อของมาฝากแต่เจนคนเดียวนะ แบบนี้พวกกูไม่ยอมนะเว้ย ไหนอะ เอาออกมาสิ เรน ไหนอะของฝากไหน เอาออกมาสิวะ เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้อีกแล้ว ถ้าเป็นเมื่อก่อน ผมคงซื้อของแพงๆมากมายมาปรนเปรอพวกมัน เพื่อแลกกับเสียงหัวเราะและรอยยิ้มที่สดใส กับคำชื่นชม จากปากของคนอย่างพวกมันที่ว่า ผมนั้นมันรูปหล่อพ่อรวยแถมยังจิตใจดีคำชมพวกนี้หลอกลวงทั้งนั้น นี่คือ พวกเพื่อนซีขี้ประจบสอพอของผมที่เอาแต่หลอกกินหลอกใช้ของของผมไปวันๆ ก็เท่านั้น ครั้งนี้ครอบครัว พาไปเที่ยวประเทศไหนมาเหรอ เรน เสียงนั้น มันคือเสียงของไอ้ซัน หัวหน้ากลุ่มของห้องเรียนที่ผมเรียนอยู่ เดิมทีพวกเราสองคน แข่งกันเป็นหัวหน้ากลุ่มอยู่พักใหญ่ แต่แล้วผมก็ยอมยกตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มให้มันไปง่ายๆ เพราะถือว่าเราเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกัน จะปฏิเสธงั้นเหรอ ว่าหัวหน้ากลุ่มอย่างมัน ไม่รู้เรื่องอะไรเลย เกี่ยวกับการหายตัวไปเงียบๆของผม เฮ้ยว่าไง ซันถามก็ตอบสิ ทำไมถึงเอาแต่เงียบอยู่ได้ล่ะ เรน เออ เออ คือ อย่ากลัว ทันใดนั้นก็ปรากฏว่ามีเสียงหนึ่งดังขึ้นมาในหัวของผม เสียงนั้นแปลกประหลาด แต่กลับมีพลังลึกล้ำ ผมถึงกับรู้สึกสับสนว่า ตัวเองกำลังอยู่ในความจริง หรือความฝันกันแน่ ไม่ต้องกลัว ข้าจะช่วยเจ้าเอง ไม่ต้องตกใจ ผมหันไปมองรอบตัวราวกับคนบ้า แต่ทว่าไม่มีใครอยู่ที่นี่ นอกจากผมกับไอ้พวกที่มันกำลังมองมาที่ผมด้วยสายตาสงสัย บางคนก็ถึงกับหัวเราะเยาะหยัน เพราะเสียงนั้นกลับชัดเจน และเข้มแข็ง ใคร เสียงของใคร ผมถามขึ้นในความคิดด้วยความสงสัย ข้าเอง สิงหราช เขาตอบด้วยน้ำเสียงที่ชัดเจนยิ่งขึ้น คำพูดของเขาเหมือนกับเป็นการปลุกพลังบางอย่างในตัวของผมขึ้นมา แน่นอนว่าความกลัวเริ่มหายไป ผมรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่แข็งแกร่ง ปรากฏขึ้นในตัวผม ผมถึงได้เงยหน้าขึ้น มองไปยังกลุ่มเพื่อนเก่าที่มีไอ้ซันเป็นหัวหน้ากลุ่ม พวกเขายังคงหัวเราะกับท่าทางตลกๆของผมในตอนที่หันหน้าหันหลัง แต่พวกมันไม่รู้ ไม่รู้ว่าผมได้เปลี่ยนไปแล้ว เจ้าต้องแสดงให้พวกเขาเห็น ว่าเจ้าไม่ใช่คนอย่างที่พวกเขาคิด ข้าจะให้เจ้ายืมพลังของข้า สิงหราชกล่าวและแนะนำ เหมือนกับเป็นการจุดประกายไฟในใจผม ผมรู้สึกถึงความร้อนแรง ในฝ่ามือของตัวเอง ก่อนจะยุบขึ้น แล้วพูดออกไปว่า พวกมึง หยุดหยุดหัวเราะเยาะกูสักทีสิบอย เสียงของผมดังก้องไปทั่วทั้งบริเวณ กลุ่มเพื่อนเก่าหยุดหัวเราะ และหันมามองผมด้วยความตกใจ เฮ้ย เป็นอะไรไปวะไอ้เลน <laughs> อยู่ดีๆก็ตะโกนขึ้นมา มึงคิดจะทำอะไรของมึงวะ นั่นนะสิ แหกปากร้องเสียงดังลั่นเลย คนมองกันใหญ่เลยเนี่ย ตลกชิบหายเลยว่ะ <laughs> อยากเป็นจุดสนใจก็ไม่บอก จริงไหมซัน ดูมันสิ ขำว่ะ <laughs> เป็นอะไรของมึงวะเลน พวกมันเอ่ยคำถามพร้อมด้วยเสียงหัวเราะเยาะหยัน แล้วตามมาด้วย เสียงหัวเราะของทุกคนในกลุ่ม รู้อะไรไหม เสียงของพวกมึงนั่นแหละ ที่เรียกความสนใจจากนักศึกษาทั้งมหาวิทยาลัย ให้หันมามองที่กูนะ ทำแบบนี้อีกแล้ว พวกมึงทำแบบนี้กับกูอีกแล้ว ไม่ใช่นะเว้ย กูไม่ได้อยากเป็นจุดสนใจ กูแค่อยากแก้แค้น และเพื่อแสดงให้เห็นว่า กูไม่ใช่เหยื่ออีกต่อไป มึงพูดอะไรของมึงอะไอ้เรน นั่นสิ แก้แค้นเรื่องอะไร บ้าหรือเปล่าเนี่ย ใครไปทำอะไรให้มึงเมื่อไหร่ อย่ามาพูดจาเหลวไหลแถวนี้นะเว้ย ซัน ฟังมันพูดเขาสิ อย่างกับพวกเรา เป็นพวกอันธพาล ไปหาเรื่องมันอย่างนั้นแหละ มึงกำลังพูดถึงเรื่องอะไร ไอ้เรน หมายถึงมึง จะกลับมาแก้แค้นพวกกูงั้นเหรอ ฮึ ไอ้ซันพูดจบมันก็ลุกขึ้นยืน เผชิญหน้ากับผม ในขณะนั้น ทุกคนในกลุ่มก็เริ่มเดินเข้ามาหาผมกันทั้งกลุ่ม และทันใดนั้น ผมกลับรู้สึกถึงพลังที่เพิ่มขึ้นในตัว ผมสร้างกำแพงพลังขึ้นในมือของตัวเอง ก่อนจะออกแรงผลักไอ้ซันออกไปจนสุดแรง จนสุดแรง ใช่ แน่นอนว่าจนสุดแรง จึงเป็นเหตุทำให้ร่างของไอ้ซัน มันกระเด็นไปไกลจนเกือบถึงถนน ที่กลั้นระหว่าง ลานจอดรถกับตึกคณะบริหารที่เราเรียนอยู่ พวกมันทุกคนมองมาที่ผมด้วยความตกใจ วงเล็บใช่ หมายถึงผมเองก็ตกใจเหมือนกันแหละ แต่ให้ทำยังไงได้ล่ะ เพราะผม ไม่ใช่คน ที่พวกเขา รู้จักอีกต่อไปแล้ว พวกมึงจำเอาไว้ กูจะไม่กลับไปเป็นคนเดิมอีกแล้ว ผมยกยิ้มมุมปากให้กับสิงหราชที่ยืนอยู่ข้างๆ ถึงแม้ว่าจะไม่มีใครมองเห็นเขา แต่ผมก็รู้ว่าเขาอยู่ที่นี่เพื่อสนับสนุนผม ในที่สุด ผมก็สามารถยืนหยัดต่อหน้าคนที่เคยทำร้ายผมได้แล้ว ถึงแม้จะรู้ว่าเรื่องวันนี้มันอาจจะไม่จบเพียงแค่นี้ก็ตาม จากวันนี้ไป กูจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายกูได้อีก ไม่อย่างนั้น กูจะไม่ลังเล ที่จะปกป้องตัวเองให้ถึงที่สุด ผมประกาศเสียงดังลั่น ต่อหน้ากลุ่มเพื่อนเก่าของตัวเอง พวกเขาหันมองหน้ากันด้วยความกลัว และความตกใจ ในที่สุดพวกเขาก็ถอยหลังออกไป ผมรู้สึกและรับรู้ได้ถึงชัยชนะเป็นครั้งแรก ที่ไม่ใช่แค่การแก้แค้น แต่เป็นการยืนหยัด เพื่อความเป็นตัวของตัวเอง สิงหราชยิ้มให้กับผม พร้อมกับพูดออกมาว่า ดีมาก ใช้พลังนี้ให้เป็นประโยชน์ ขอบคุณนะ สิงหราช ผมพูดในใจด้วยความรู้สึกขอบคุณที่มีต่อเขา ที่มีเขาอยู่เคียงข้าง แต่ก็แน่ใจแหละว่าเขาต้องได้ยิน ในวันนี้ ผมตัดสินใจว่าจะไม่ยอมให้พวกเขาดูถูกผมได้อีกต่อไป เอ๊ะ นี่เรายังไม่ได้ใช้ของที่คุณฉกชิงมา เพื่อข่มขู่พวกเขาเลยนี่ ก็ไม่เป็นไร เก็บไว้เพื่อเป็นไพ่ตายสำหรับการแก้แค้นครั้งต่อไป <laughs> แก้แค้น ครั้งต่อไป ทำไม นี่เจ้าคิดว่าเรื่องมันจะจบแค่นี้งั้นเหรอ โอ้ย เด็กน้อยจริงๆ นี่คุณ ผมไม่ใช่เด็กน้อยสักหน่อย คุณ คุณ กลับมาเดี๋ยวนี้นะ ไม่เห็นเคยบอกเลยว่าคุณแวบไปแวบมาแบบนี้ก็ได้ด้วยนะ นี่คุณ สิงหราช โถ่ยแน่นอนว่า ผมเองก็รู้แหละว่าเรื่องนี้มันจะยังไม่จบลงแค่นี้แน่นอน จบลงไปแล้วนะครับสำหรับบทที่ หก ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ตอนหน้า แล้วก็ติดตามลุ้น ตอนต่อไปนะครับว่าเรื่องราวการแก้แค้นจะเป็นยังไงต่อไปนะครับสำหรับเด็กคนหนึ่งที่ เคยถูกเพื่อนรังแกนะครับ สิงหราชจะช่วยเขาไว้ได้ยังไง และการกลับมาในครั้งนี้ของเขา จะทำให้เป็นที่ยอมรับ ในกลุ่มเพื่อนและนักศึกษาทั้งมหาลัยหรือเปล่านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ